สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ เจมส์ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วง LALIGA UPDATE เรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ เวลานี้ครับนิโก้วิลเลียมส์คือหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น และก็ร้อนแรงที่สุดในยูโร 2024 นะครับ และแน่นอนถ้าใครตามบอลสเปนจะทราบดีครับว่านิโก้วิลเลียมส์คือเป้าหมายสำคัญของบาร์เซโลนาในการลงตลาดซื้อนักเตะเสริมทัพในซัมเมอร์ปีนี้นะครับแต่ปัญหาใหญ่ของบาร์เซโลนาเนี่ยก็คือเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับหลายข่าวหลายกระแสนะครับยืนยันตรงกันว่านิโก้วิลเลียมเนี่ยมีความต้องการนะครับถ้าหากว่าจะย้ายออกจากแอตเลติกบิลเบาเนี่ยเขาอยากมาเล่นกับบาร์เซโลนาซึ่งก็เป็นทีมเดียวกับเพื่อนสนิทของเขาลามีนยามาลนั่นเองทั้งสองคนสนิทสนมกันมากนะครับแล้วก็ เข้ากันได้ดีกับวิธีการเล่นสไตล์ต่างๆนะครับลามีนยามาลถึงขนาดให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะให้นิโก้นั้นมาเล่นด้วยกันที่บาร์เซโลนาแต่อย่างที่บอกครับปัญหาของบาร์ซ่าคือเรื่องของการเงินนิโก้ถึงแม้ว่าจะอยากมาแต่จุดเนี้ยทำให้พวกเขายังไม่สามารถที่จะหาจุดที่ลงตัวได้และ ล่าสุดมีตัวละครเพิ่มเข้ามาอีกตัวนั่นก็คือเชลซีครับเชลซีเข้ามาแสดงท่าทีสนใจนิโก้วิลเลียมอย่างจริงจังมากๆนะครับในเรื่องของค่าฉีกสัญญา58ล้านยูโรเนี่ยเชลซีบอกไม่มีปัญหาและพร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยแบบ double ให้นิโก้วิลเลียมส์ปัจจุบันนิโก้วิลเลียมเนี่ยรับอยู่กับแอตเลติกบิลเบาปีละ 7.8 ล้านยูโรเชลซีพร้อมจ่ายให้นะครับค่าเหนื่อยต่อปีที่ 15-20 ล้านยูโรนี่คือข้อได้เปรียบของเชลซีแต่นิโก้เองก็ต้องการที่จะรอท่าทีของบาร์เซโลนาต่อไปครับว่าจะขยับขยายสามารถที่จะหาเงินมาซื้อเขาได้หรือไม่ในส่วนของบิลเบาเนี่ยจะปล่อยให้นิโก้เลือกเส้นทางของตัวเองนะครับแต่พวกเขาเองก็แสดงให้เห็นว่าอยากให้นิโก้อยู่ต่อไป แต่ยังไงก็ตามนะครับทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนิโก้แล้วล่ะว่าจะเลือกอยู่กับทีมไหนต่อไปในฤดูกาลหน้าน่าสนใจมากนะครับอนาคตของนิโก้วิลเลียมส์นักเตะที่ต้องบอกว่ากำลังร้อนแรงแบบสุดๆใจ นะครับอยากมาบาร์เซโลนาแต่บาร์ซ่ามีปัญหาทางด้านการเงินเชลซีพร้อมทุกอย่างนะครับทั้งการเงินเรื่องของค่าเหนื่อยพร้อมจ่ายให้แบบไม่อั้นแต่พวกเขาก็ต้องรอต่อไปครับรอจนกว่าบาร์ซ่าจะไม่สามารถที่จะหาหนทางได้นั่นแหละครับโอกาสของเชลซีจะเกิดขึ้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนิโก้วิลเลียมเหมือนกันนะครับว่าจะ ไม่รอบาร์ซ่าแล้วไปรับเงินกับทางด้านของเชลซีหรือไม่ครับ